เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมีการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับ ก็คือนี่เลยนะพี่สาวที่อยู่ข้างๆเรานะครับ นี่นะครับ เป็นแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าชิ้นไหนดีบ้างนะครับ แล้วก็ชิ้นไหนนะครับ เราควรจะใช้และก็ชิ้นไหนเราควรจะเก็บเอาไว้ในตู้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะฮะรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกในช่วงกิจกรรม Ragnarok นะครับผมมีโปรโมชั่นให้เลือกตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะก็คือโปรโมชั่น Ragnarok Origin นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับหรือว่าทำการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อทำการซื้อได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาจากช่อง NutserX อย่าลืมบอกด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จะรับประสานงานแล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมไปด้วยกันสำหรับร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะ Stella Gold Plus นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับหรือว่าเดือนใหม่แล้วนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับเดือนใหม่นะฮะเข้ามาสู่กลางปีกันแล้วนะครับตอนนี้ Ragnarok นะครับได้ทำการอัปเดตอีกใหม่อีกแล้วนะครับหลังจากที่เรารู้กันอยู่นะครับว่ามีโปรโมชั่นหลายหลากมากมายแล้วก็กิจกรรมเติมเกมเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะฮะก็มีในส่วนของแฟชั่นใหม่เข้ามาแล้วนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับผมได้เอาชุดมาให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับชุดอันนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับ ชุดเซตใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกกันเลยนะครับว่าชุดนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นชุดที่เท่มากๆนะครับแล้วก็ผมอยากจะได้ไปครอบครองทั้งเซตเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่ารู้สึกว่า status จะไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดเอามาประดับเนี่ยโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดให้เรามองจริงๆนะครับก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งนั่นแหละอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่านี่เลยนะครับก็คือในส่วนของใบหน้านั่นเองนะครับหรือว่า face นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับดีอย่างไรนะฮะถึงมันจะบวก int ห้าก็ตามนะครับ P def นะครับบวกสิบหกนะฮะแล้วก็ int บวกห้าใช่ไหมครับแล้วก็ทำ damage ต่อ Human Monster นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับน่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับสำหรับการตีคนนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับจะได้รับ damage ลดลงด้วยนะครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นสายโจมตีคนหรือว่าเป็นสายลง war นะครับผมบอกได้เลยว่าอันนี้นะครับจะต้องมีกันทุกคนนะครับแล้วก็มาดูในส่วนต่อมานะครับเคียวนะครับเคียวอันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับจะบวกในส่วนของ P def นะครับสิบหกนะฮะแล้วก็ เอ จี บวกสามนะครับแล้วก็จะบวกในส่วนของ Darkness นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำ damage ต่อ Demon Monster นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ต่อ Undead ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับ damage ลดลงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Angel นะครับแล้วก็ขณะร่าย skill มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ Demon Undead นะครับ cooldown สิบห้า วินะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับเคียวนะผมมองว่า status ที่ได้นะครับในส่วนของ face กับหลังเนี่ยผมมองว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับอ่ะมาดูส่วนหัวกันบ้างนะครับสำหรับหัวนะครับ P Def บวกสิบหก Vit บวกสาม Attack Speed บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับ damage จาก Demon แล้วก็ Angel ห้ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีอยู่ไหมก็ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับหัวนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับชุด P เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ All Ability นะครับบวกสอง Max เอช พี บวกห้านะครับแล้วก็ได้รับ damage จาก Boss Monster นะครับลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P Damage Reduction นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Damage เหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าชุดเนี่ยยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับชุดในส่วนของชุดสงกรานต์หรือว่าชุดที่ผ่านมานะครับแล้วก็หน้าเนี่ยนะครับรู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับหัวนะครับก็เฉยๆนะครับไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือหน้านี้นะครับมันจะมีโอกาสไล่ skill วันนี้ขึ้นมานะครับเลเวลห้าอัตโนมัติใช่ไหมครับซึ่งมันดีไหมมันดีนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อเทียบกับนี้นะครับมันเพิ่มการโจมตีเผ่ามนุษย์เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีกว่าอันนี้มากๆนะครับต่อให้อันนี้นะครับเลเวลห้ายังไงก็ตามผมมองว่าเนี้ยตีคนโอเคกว่าแต่ถ้าเกิดจะทำการฟาร์มนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียหายเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะให้เลือกจริงๆนะครับก็ผมขอเลือกเป็นหน้าอันนี้ละกันนะครับเพราะว่ายังไงทุกคนนะครับก็ต้องลงในส่วนของการลง war นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใช้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันนี้ก็ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ จี บวกหนึ่งก็ไม่ได้ดีนะครับผมมองว่าอันนี้โอเคที่สุดแล้วนะครับถึงมันจะบวก อิน ห้า ก็ตามนะครับสายเวทอาจจะโอเคนะครับแต่ว่าพวกสาย เอ จี ก็เฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปากนะครับปากที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะครับก็คือน่าจะมีอันนี้แหละนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับบวก Strength Int Dex นะครับบวกสองแล้วก็มาดูในส่วนของปากนะครับผมมองว่าปากที่ดีที่สุดสำหรับผมนะฮะก็คือนี่เลยนะครับที่เพิ่งจะเอามาให้เราเปิดนะครับก็คือเหมียวเหมียวไปนั่นเองนะครับที่บวกในส่วนของนี่เลยครับ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีบวกห้า เอ จี ไอ บวกสองนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเอฟเฟกในการ Refine Accessory นะครับก็ถือว่าดีนะครับแต่ต้อง Refine ให้ถึงหน่อยนิดนึงนะครับก็ดีที่สุดแล้วแหละนะครับเท่าที่ผมโอเคนะแล้วก็ปีกนะครับถ้าเกิดปีกเนี่ยรวมๆแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเอาไว้ลงพวก Space Time ได้นะครับตรงนี้ก็สบายๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดให้เทียบนะครับตอนนี้ถ้ารู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเอาไว้ในส่วนของการตีเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับหรือว่าการลง พี วี พี นั่นเองเนาะก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่นะครับเมื่อเทียบกับเคียวนะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอันนี้อาจจะเอาไว้ลง Space Time ก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเอาไว้ลงในส่วนของ Guild War หรือว่า Team Death ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะเลือกใช้อะไรนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมเลือกใช้อันนี้ดีกว่านะครับเพราะมันเท่ดีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ ชุดนะครับ ผมว่าชุดสงกรานต์เนี่ย ตอนนี้ผมยังโนหนึ่งสำหรับผมอยู่นะเพราะว่าอะไรนะครับ พี เอ ที เค บวก ยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็ P damage บวก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยังบวก all ability นะครับ บวก หนึ่ง แล้วก็ยังบวก heal ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ชุดอื่นแล้วนะครับ นอกจากชุดนี้ และเมื่อเทียบกับอันนี้นะครับ พี เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ all ability บวก สอง นะครับ ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมชอบอันนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนหัวนั่นเองนะครับ ผมมองว่าหัวตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่ผมชอบสักเท่าไหร่นะครับ มีที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นหมวกอันนี้นะครับ ที่ผมได้มานะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วแหละสำหรับการทำ damage ต่อมนุษย์นะครับ เผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ เอ จี ไอ บวก สอง น่าจะโหดอยู่นะครับ นอกนั้นก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่อันนี้ก็โอเคนะครับ เอาไว้ลงพวก Space Time ได้เช่นกัน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟชั่นใหม่ที่เข้ามานะฮะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะเลือกใช้อะไรแต่ของที่ต้องมีนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ ใบหน้ารูปหัวใจอันนี้นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ผมมองว่าเอาไว้ลงกิจกรรมได้ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะฮะ ประมาณ แปดเก้า นาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ผมได้ทำการเก็บเหรียญเอาไว้นะครับ เพื่อจะทำการแลกนี่เลยนะครับ Block Head Face นะครับ นั่นเองนะครับ ก็ จะมาแลกอันนี้แหละนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะออกยากนะครับ เดี๋ยวรอใกล้ๆหมดกิจกรรมก่อนนะครับ รอเปิดไปเรื่อยๆก่อนว่าจะได้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แมวนะครับ ผมขอกดเล่นสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะ อึ๊บ อีกครั้งหนึ่งครับอึ๊บโอเคจบครับ หมดแล้ว แมวหมดแล้วนะครับ อย่าไปทำตามนะครับ อย่าไปเปิดอย่างนี้นะฮะ รอกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมตู้ใบแฟชั่นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปิดกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะมีกิจกรรมเข้ามาแหละนะครับ รอดูสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ อาจจะมีกิจกรรมมานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับตู้กาชาใหม่อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย